สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh น้ำมันรำข้าวคิง Original ห้าพัน พี พี เอ็ม
บ้านเรามีต้องฉีดปลวกฉีดแมลงบ้างเลย หลานไปอาก็มา เมื่อกี้แต่งโบราณคราวนี้แต่งญี่ปุ่น อาครับ นั่น มีดาบด้วย อา ตายตายอีกแล้วมาอีกแล้วจะไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมครั้งนี้จะได้เข้ากันสถานที่
คือ
ทัศนศึกษา เหมือนกันเลยเมื่อกี้นี้
คือผมนี่นะครับเป๊ะไม่ใช่จะไปเที่ยวครับ
ครับ อ่ะแล้วแต่งญี่ปุ่นมาทำไมครับ
ผมจะกลับบ้านเกิดของผมครับ
อย่าบอกนะว่าเคยเกิดที่ญี่ปุ่นอีกแล้ว
ถูกต้องแล้วครับ
เหรอเกิดทุกที่นะอาเนี่ย
ใช่แล้ว
คราวนี้ก็เกิดญี่ปุ่น
อาเป็นคนญี่ปุ่นครับ
เหรอ
พ่ออานี่เป็นซามูไร
ครับ
พ่ออาให้สุภาษิตมาอย่างหนึ่งท่องไว้ตั้งแต่อายังเด็ก
ว่า
ก้าวแรกนั้นสำคัญ
อืม
แต่ก้าวสองนั้น สิบแปด
เป็นคนใจกล้าจริงๆเลย
ใช่
เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเก้าสี่
ถูกต้อง
สาม หกจะบ้าส่งสุดคูณทำไมเนี่ยอ่ะ
อะไร
ตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยผมไม่รู้เลยอาเกิดที่ไหนนะเดี๋ยวเกิดเวทีมวยบ้าง
อา เกิดญี่ปุ่น
เกิดวันลำวงมีเกิดญี่ปุ่นอีกแล้ว
อาเกิดญี่ปุ่น
อาเกิดทุกที่เลย
พ่ออานี่เป็นซามูไร
ไม่ผมไม่ฟังแล้วอาไม่เอาละไม่เอาละไม่เกิดที่ไหนก็แล้วแต่อาแล้วเกิดหลายที่แล้วเกิดคนบ้าอะไร
กาลครั้งหนึ่งนางมาแล้ว
เฮ้ย
อาไท คนทุกที่
ใช่ใช่สวัสดีครับลักษณะนี้แต่งตัวแบบนี้ ไปกาล่าดินเหนียว
กาล่าดินเนอร์
เออเอาพูดถูกมันจะตลกเหรออา
เรื่องตลกนี่ปล่อยให้อาเล่นคนเดียวพอ
เหรอ
กิ๊กนี่คอยยืนเฉยๆและจ่ายตังค์อาให้ครบก็พอแล้ว
เอา
วันนี้หล่อ
ฮะ
ใช่อาจะไปงาน
งานอะไรอ่ะ
งานรวมพลคนหล่อ
อาไปสนิทสัมพันธ์อะไรกับความหล่อตั้งแต่ตรงไหนอา
อาเนี่ยหล่อตั้งแต่เกิด
โอ้
อยากรู้ประวัติอาไหมว่าเกี่ยวความหล่อยังไง
อ่ะเล่ามาจัดมา
เวลาแม่แพ้ท้องเนี่ยเขาชอบกินอะไรอ่ะให้ถ่าย
ครับ ก็กินของเปรี้ยวเออมะม่วงมะดัน
มะม่วง มะม่วงดองมะดัน
ผิด
แม่แพ้ท้องกินอะไร
แม่ชอบกินน้ำมันหล่อลื่น เพื่อที่เวลาคลอดจะง่ายๆ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้ต้องกินน้ำมันอะลื่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่
อ่า
กินแล้วคลอดง่ายอันเนี้ยผมชอบ
มาตั้งแต่เด็ก
รู้ไหมว่าอาเนี่ยเกิดที่ไหน
บางพงพาง
ๆนึก
มันอยู่ที่ไหนวะ
นึก
ในลักษณะ
นึกไงไงบางพัง
หนูหน้าตาอย่างนี้จะเกิดที่ไหน
จุฬา
ผิด
ธรรมศาสตร์
ผิด
ยอม
อาเกิดที่
ที่ไหน
ทองหล่อ
ว้า
แล้วตอนเด็กอาไม่ได้กินนมแม่นะ
อ้าวกินอะไรอ่ะกินนมหมาเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อครับ
เดาไปเรื่อยเปื่อยอากินน้ำหล่อหั่งกล้วย
อ๋อเหรอ
อย่าบอกว่าเพื่อให้ความหล่อ
ไม่คือ
ทำไมถึงกินหล่ออังกล้วย
พ่อทำขายแล้วขายไม่หมด
โอ้โหยืนองสารอยู่เลยอะไปทำอะไรอะ
อาไปรับมรดก
อ่า อันน่ะ
มีมรดกด้วยเหรอ
มีมรดก
บ้าเดี๋ยวก่อนมีมีเป็นเชื้อสายจีนตรงไหนเนี่ย
เออ
อาเนี่ย
อากง
กงอะทำไม
กงอาเนี่ยเป็น
อืม คนจีนเหรอ
เกิดลพบุรี
ก็บอกว่ากงเป็นคนจีนโอ้ย
เกิดลพบุรีแล้วก็
กาญจนบุรีแล้วไงอะ
แล้วก็โล้สำเภาไปเมืองจีน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เคยเห็นเคยได้ยินแต่เขาบอกว่าเกิดเมืองจีน
เสื้อ เสื้อผืนหมอนใบโลสมาจากเมืองจีนมาตั้งโรงแรมในเมืองไทย
อ่ะ
อ่าเคยได้ยินแต่
ใช่
ไอ้นี่โลจากเมือง
ยัง
บ้านเมืองไทย
ไทย จากลพบุรี
เออ
ไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองจีน
ออกที่ไหนออกที่ไหนออกทางไหน
เออออกทางไหน
ออกที่ แม่น้ำท่าจีน
เขา
เดี๋ยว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 ทำไมไม่ออกเจ้าพระยาล่ะ
เออ
ฮะ
เอาก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าท่าจีน
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเหรออ๋อจะไปเมืองจีนจะออกไปน้ำท่าจีน
อ่า ถูกต้อง
ป๊าดทำไมความรู้ใหม่
ไปเมืองจีนนี่เสื่อผืนหมอนใบ
เสื้อผืนหมอนใบ
ไปอยู่ได้สองปี
ครับ
เสื่อหายเหลือแต่หมอน
อะไรอะไรเนี่ย
อาเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
จะจัดงานรำวงค่ะ
อาจะทำลำวงลำเวิงอะไรนี่มันต้องมีประสบการณ์
คุณอาเนี่ยนะคะมีประสบการณ์มากค่ะ
เกี่ยวกับลำวง
รำวงนี่อยู่ในสายเลือดเลย
อืม
อีกแล้วเอาดิ
ค่ะ
เออ
ยังไง
คือแม่อาเนี่ยถูกจ้างไปเป็นสาวรำวง
อ๋อ
ไปเต้นที่งานวัดค่ะ
พ่อมาเที่ยวว่างั้นเถอะ
พ่อไม่ได้มาเที่ยวค่ะ
อ้าวพ่อมาเที่ยวแล้วพ่อไง
พ่อเป็นศิลปินอยู่ที่นั่นค่ะ
ศิลปินอยู่ที่บาร์ลำวง
อยู่ที่วัดค่ะ
ไอ้ไอ้นี่งงมากเลยพี่ศิลปินบ้าอยู่ที่วัด
เออ
ศิลปินแบบเปิดหมวกค่ะ
อ๋อเล่นกีตาร์ดิเล่นกีตาร์
อ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
เอาไม่เล่นกีตาร์เล่นอะไรอ่ะ
เป่าปีค่ะ ไม่ใช่เป่าปีธรรมดานะคะเป่าปีเรียกงูค่ะ
ค่ะ
เป่าปุ๊บงูก็ออกมา
ออกมาปั๊บถกพ่อตายตาย
ออกมา
เรื่องอะไรนี่ไอ้นี่เกิดมาตอนไหนอ่ะ
นี่ไม่รู้เกิดยังไง
ดิฉันยังไม่ได้เกิดเลยนะคะ คือพ่อพ่อดิฉันที่เป่าปีค่ะ
เป่าปีปั๊บงู
เป่าไปปั๊บ
งูขึ้นงูขึ้น
งูก็ขึ้นมา สักพักค่ะ
เป็นไง
เป่าผิดคีย์งูหลุดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
หลุดไปไหนอ่ะ
ไปบนฟอลำวง
อ๋อ
อ๋อแม่อยู่นั้นแม่เต้นอยู่
งูพ่อไปฉกปากแม่ค่ะ
ไปทำอีท่าไหนงูฉกปากเนี่ย
อ่ะตอนนั้นแม่เต้นอยู่เชือกรองเท้าหลุดก้มลงไปมัด
โอ้โห
จังหวะจังหวะ
ใช่ค่ะแล้ว
โอ้โหเอาแล้วไงแล้วไง
แล้วพ่อพ่ออ่านเนี่ยค่ะดึงงูออก
อ๋อ อ๋อดึงงูอ๋อดึงงูออก
พ่อก็เอาเชือกรัดไว้กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจค่ะ
ขันชะเนาะขันชะเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงูกัดปาก
ค่ะ
ขันชะเนาะตรงไหน
ตรงคอค่ะ
เชื่อก่อน หายไหม
หายใจไม่ออกเลยค่ะ
แล้วไงอ่ะแล้ว
ก่อนจะไปเฮฮาขากรรไกรค้างกับแม่สุชาซุปเปอร์มัมในช่วงหน้า ตอนนี้เราไปชมศึกดวลความอร่อยกันในแม่ชาท้าปรุง เอาช่วยลุ้นกันหน่อยนะคะว่าใครจะครองแชมป์ในสัปดาห์หน้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแม่ชาท้าปรุงค่ะ และผู้แข่งขัน สาม ท่านสุดท้ายก็อยู่กับเราแล้วค่ะ คะแนนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่สูสีกันมากๆนะคะ และเมนูโจทย์ในสัปดาห์นี้คืออะไรคะแม่
แกงเขียวหวานไก่
และที่สำคัญก็คือต้องเริ่มตั้งแต่การทำพริกแกงด้วยตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกท่านพร้อมหรือยังคะพร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มจับเวลาได้เลยค่ะ เนี่ยแกงเขียวหวานใช่ไหมคะเขาก็ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆไม่ก็ขนมจีนใช่ไหมคะแม่ แถมที่สำคัญเนี่ยข้าวที่เราให้ใช้เนี่ยนะคะแม่ชอบสุดๆ คือว่าสะดวกแล้วก็สะอาดแล้ว เพราะอะไรแม่ไม่ต้องซาว
แกงที่ดีอร่อยที่สุดคือใส่เกลือซะก่อน แกงเนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บได้นะ ช่วยความหวาน
แล้วเมนูแกงเขียวหวานไก่ในสัปดาห์นี้นะคะ ผลก็ออกมาแล้วค่ะ ว่าผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะคะ ได้แก่หมายเลข หมายเลขหกค่ะ คุณนกค่ะ ภายในสัปดาห์นี้นะคะ อีกสองหมายเลขมีคะแนนเท่าเทียมกันเลยค่ะ ก็คือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองค่ะ คะแนนยังคงไม่ทิ้งกันมากค่ะ สามารถพลิกล็อกได้เสมอค่ะ ใครจะได้เป็น The Winner แม่ชาท้าปรุงสัปดาห์หน้าได้รู้แน่ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณข้าวไทยตราพันดี และเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้คะแนนก็ยังคงสูสี สัปดาห์หน้ารู้กันแน่ว่าใครจะได้เป็น The Winner แม่ชาท้าปรุง
สังเกตความอร่อย สังเกตคาเนชั่น
อร่อยขั้นเทพทั่วไทยกับคาร์เนชั่นวันนี้แก้วพามาที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และตอนนี้แก้วก็อยู่ที่เดอะบลูสกายรีสอร์ทครับ สวัสดีครับพี่ออสครับ โอ้โห เสียงบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมากๆเลยครับ บอกว่าปูนิ่มผัดผงกะหรี่ของที่นี่นี่รสชาติอร่อยขั้นเทพเลย
เป็นเมนูแนะนำของทางร้านของเราเลยครับ
ถ้างั้นวันนี้ขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับเชฟกำไรครับ
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากยังไงครับ
มีไข่สองฟอง น้ำมันหอยผงกะหรี่ ซอสปรุงรส น้ำมันพริกเผา พริกไทย น้ำตาล สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
สังเกตความอร่อยสังเกตที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราจะใส่นมข้นจืดคุณภาพสูงลงไปค่ะ กระเทียมสับหอมใหญ่ แล้วก็เติมเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้ทุกอย่างแล้วค่ะ ปูนิ่มที่เราทอดไว้นะคะ ต้นหอมขึ้นช่ายพริกแดงพอผักสุกลงจานได้เลยค่ะ
อือหือหอมอร่อย รสชาติกลมกล่อมลงตัวดีจริงๆ อร่อยขั้นเทพแบบนี้ แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพ แล้วก็ gift set จากคาร์เนชั่นให้เลยครับ เอฟ แอนด์ เอ็น เปิดบริการใหม่ เอฟ แอนด์ เอ็น Cooking Hotline บริการให้คำปรึกษาและตอบทุกคำถามเรื่องความอร่อยโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร อยากปรึกษาเรื่องสูตรการทำอาหารสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่เห็นข้างล่างนี้นะครับ สนับสนุนโดยสังเกตความอร่อยสังเกตคาร์เนชั่น